ลงชื่อไว้นั่นแหละ
ทำไมห่างของเขา เขาลงชื่อไว้
ใช่ลงชื่อไว้
เมื่อกี้ไปกินมาแล้ว
อืม
มันไม่กี่แก้ว
หนึ่งแก้ว
เขาเขาทำงานแบบละเอียดรอบคอบเขาจะลงชื่อไว้
งาน
จะได้รู้เออ เอฟ ซี สั่งมากี่แก้วจ่ายไปแล้วกี่แก้วมีใครมารับไปบ้างเนี่ยคือการทำงานที่ถูกต้อง
ถ้าเสือไปเอาอีกก็ได้จะเอายูสุใส่อันใดใส่
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมให้กำลังใจอย่างน้อยสักหกนาทีนะฮะ
เมื่อกี้ย่าใส่ อ่าไม่ อันนี้คือไม่มีพี่ใหญ่นะคือไม่เสร็จนะคะ
ย่ามันยาวไปนะ ย่ายาวไปนิดนึง
ยาวเหรอ
ได้
อืม
โอเค เอาสั้นกว่านี้
ตั้งตัวนี้ประมาณสัก ครึ่งคืบ
ได้ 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 ได้ได้ โอเค ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแข็งแรงดี แข็งแรงดีเออ เออ เออ โอเค
ไม่เหลือเหรอ
เออเอา โอเค
ยายายาเบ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 า
ใจเย็นๆวัยรุ่น
บ๊ายบาย
ฝั่งนี้ยังไม่ยก
หัน
แล้วมันพันกันด้วย
ดูก่อนดูก่อนดูดูด้วย หันดูหันขวาง
ได้ไหมจ๊ะ
อันนี้ใครมัดเนี่ยมันหลวมข้อแพ็คอันนี้ใช้ไม่ได้
อืม
อันไหน
นี่มันจะหลุดแล้วนี่นี่นี่
มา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 
มันไม่อยู่
ใส่แดงกับไฟอยู่
มันไม่อยู่ มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ผิดจังหวะเลื่อนใช่ไหม
เอาออกข้างหนึ่งถุงมือเดี๋ยวเขาจะเอาออก มันไม่ถนัดเลยต้องใส่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็เอาออก
ตอนนี้ใบโพเงินโพทองโดนตา วิบวับวิบวับ
<laughs> เอาไป
มาขอมีส่วนร่วม
เอาไปเลยเอาไปเลย
โห
อ่ะ
ค่อย
ยโหยโห
ยังไงเราก็ต้องมีส่วนร่วม
ย วิ
อ่าไม่ตัวเลือก
ว
งานนี้นะคะจะได้ชื่อคลิปบ้างไม่มีพี่ใหญ่
อ้าวมัดเอา
มีแผนนะเนี่ย ฮะ
เอ้าถ้าไม่พูดพี่ใหญ่ไม่มาจับด้วยไง
ไม่มาจับเลยถ้างั้น
เออ
อ่าเขาก็เลยบอกว่างานนี้ถ้าไม่มีพี่ใหญ่ไม่เสร็จนะเนี่ย
เออ ให้มันรู้ซะบ้าง
หัวคิดใช่ไหม
เจอครีมไหมฝั่งโน้นอ่ะ
เจอครีม
มี
มีครีมไหมมีครีมไหมจะได้ไปสั่งครีมเข้ามา
อืม
มีอยู่จะเอาหน้าขาวหน้านวล
เอาหน้าขาวนะ
อืม
มีข่าวดีมาบอก
ไม่
อะไรคะ
เอาไหม เอาข่าวดีไหม
ยาชิปังเลยยาชิเตรียมตัวปังผู้ใหญ่เลย
อยากรู้ค่ะ อยากรู้มากเลยค่ะข่าวดี อ้
นั่นเออ
นั่น โอ้
าวไม่เหลือ
วัวก็อยากรู้กับเขา
วัวบอก
บุญรอดก็อยาก
ด้วย
เออ
รู้
วันนี้
ฮะ
เราได้รับอนุญาตจุดพลุเรียบร้อยแล้ว
อ
เอือ
ม
ส่งหอบังคับการบินเรียบร้อยแล้วเ
ครับ
เออ
พิ่งกลับมาจากหอบังคับการบิน
โอ้ขนลุกเลย
อืม
ขนลุกเลยแน่นอน
ขนลุกเลยงานนี้ปู่เอ้ยยิ่งใหญ่มาก
เออ รู้สึกว่าจะเก็บไว้หน้าวันสุดท้ายมันมันเก็บไม่ได้
อดไว้ไม่ไหว
อืมทนไม่ได้
เออ โอ้มีพี่วันนี้พี่ใหญ่มีข่าวดีมาบอก
เพิ่งเพิ่งวันนี้เลยนะนี่
อืม
อ๋อได้วันนี้เลยใช่ไหม
ได้วันนี้เลย
โอ้ ปู่เอ้ย ข่าวดี
ป้าประกาศไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็บอกวิธีแล้วใช่ไหม
ได้ แต่ว่าจริงๆเพิ่งเพิ่งวันนี้เพิ่งไปส่ง
แต่แต่เราเราเพิ่งรู้
หนังสือเรียบร้อยแล้ว
เพิ่งส่งหนังสือ
ว่าจะชวนป้าแถวบ้านแล้วล่ะเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ
แล้วไม่ชวน
แต่ไม่ชวนกลัวคนทำงานไม่มี
อืม
เราก็เลยเกรงใจเขาบอกป้าแถวบ้านบอก ชวนไปไหนบอกว่าเดี๋ยวไม่มีคนทำงานคนทำงานไม่มีเขาบอกอย่างนี้ เราก็เลยเออคนทำงานไม่มีก็อยู่ไป เออเอออันนั้นมัดไม่ได้แล้วป้าแถวบ้าน
ไม่ไม่ได้มัดเฉยๆไม่งั้น
ไม่มันมันดึงหักนะลมพัดอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปได้บ้านไม่ได้ไม่ได้เอาออก
ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้ เอาออก มันหนักมันจะเป็นอะไร
ที่ก่อน
เนี่ยเรายุงมาเฉย
โอ้เวลาลมพัดมันไม่พยุงนะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเที่ยเธออย่าเอาออกเลยเพื่อความปลอดภัย
เวลาดู เอาออก
มันเป็นปัญหาระยะยาว
นั่นแหละ
เออไว้ปล่อยไว้งั้นแหละ
งั้นเอาเอาเอาหลักเป๊กมาอีกอันหนึ่งเนี้ย
เอาหลักเป๊กมา
เอาไปงานเลย
แล้วเสือเอา
ฝั่งนี้นะ
ตกลงไฟประดับมาวันที่ห้า
ที่ห้าเหรอคะ
อ่าวันที่ห้า
โอ้
ถึงนี่บ่ายแล้วก็เดินเดินเลย
เออ นั่นแหละ
แล้ววันที่ห้าไฟเราจะได้ติดแล้ว
ไม่ได้หรอกจ้ะ จะได้ติดแล้วไฟต้นไฟต้นอะไรนั่นน่ะเนาะ
ไฟต้นไฟปาล์มไฟ
ไฟปาล์ม
นี่แหละ หน้าถนน
โอ้วันพ่อพอดีเนาะ
ไฟต้นปาล์ม
ดี
มาริต้าคนใหม่ทรงอร่อยไหมผู้ใหญ่
ก็อร่อยครับ
มานี่ มานี่
ที่เราจะ
ถึงแล้วเสือไม่ต้องทำ
จริงๆอ่ะกินหมดนานแล้ว
ถึงแล้ว
แต่ว่าเดินหาถังขยะไม่มี
แล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ก็เลยไม่ได้ทิ้งสักที
ถึงแล้วยัง
ตึงแล้วอ่ะโอเคถ้าตึงแล้วไม่เอา
ดูเนี่ย
ถังขยะเลยค่ะ
ยังเป๊ะ
โอ้สวยงาม
ไม่มีเลยถังเคยมีตรงหน้าห้องน้ำก็ไม่มีแล้ว
มาถึงไหม
ไม่มีเขาเอาไปนู่นหมดแล้ว
สวยงามมากมากเลย
เขายังไม่เอามาไว้ที่เดิม
ระยิบระยับ
รีบเลยยับ
มา ทีม
แมงหวี่ตอมหน้า
มันรักเรา
ดูดิ มันดมเหงื่อ
โอ้ว่าจะไปซื้อเสื้อสวยๆจะเขาสักตัวนึง
ที่ไหน
สกลนั่นแหละ
นะพี่ใหญ่ไม่พาไปก็ได้ป้าไทยบ้านซื้อเสื้อสวยนะ ค่อยได้แล้วนะ แม่อาชีพพาไปซื้อแล้ว
เดี๋ยว
อืม
ถ้าวันนี้พี่วัดบอกก็โดดขึ้นรถเลย
พอมันรีบเลย พอพอจะลงไลฟ์ประหลัดเขาไลน์มา
โชโช
บอกว่า มารับหนังสือได้
เอาเลย
ก็เลยไป รับหนังสือแล้วก็ไปเลย ไปก็กลับมาเนี่ยเพิ่งกลับมาถึงเลยคิดดูเถอะ
ขายนี่บอก
เอาออกก่อนไหมจะขาย ดอกมันสวยนะ
สีม่วงนี่ค่อยว่าสวยนะ
ใช่ที่แรกจะเอาออกแล้วบอกว่าต้องเอาออกแบบสวยดีแล้ว
ม่วงขาวมันสวย ตัดกันพอดี
โอ้นางแบบมาแล้ว
ไหน
โอ้นางแบบน้อยกลางร่มด้วยเหรอ
มาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยแม่สวัสดี เอฟ ซี หน่อยหนูน้อย
เร็วเร็วมาสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
มาแล้วแล้วสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลุงเสือไลฟ์อยู่นะ
เอฟ ซี อยู่ไหน เอฟ ซี อยู่ในจอนู่นน่ะ
อยู่ในจอ
นู่นไปยืนตรงนู้นน่ะสวัสดีครับ
นี่ เอฟ ซี รอดูเมื่อไหร่ไพลินจะมา
โอ้ยยิ่งเขินอยู่
แน่แน่แน่ สวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีกล้องก่อน
มองกล้องไหมมองกล้องทางนี้
นั่นนั่น ใช้ไม่ได้
เอฟ ซี บอกว่าไพลินมาตอนไหน
เอาหมวกมาลูก
ไม่มีหมวกมาดู
ในรถแม่ไปเอาหมวกให้เอาไหม หนูอยู่กับยายนะ
โอเค
อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก
อยู่นี่นั่งนั่งเลย
ขยับ
นอนแล้วเหรอ นอนยังวันนี้
นอนตื่นแล้วยัง
วันนี้นอนกลางวันหรือยัง
นอนแล้ว
วันนี้วันอะไรวันเสาร์เหรอ
ค่ะ หน้าประจำวันเสาร์
วันเสาร์ทำไมไม่อ้าปาก
วันเสาร์แล้วไม่ห้าผ่าแล้วที่ดิน
กินมากมันจะกินก็อย่าโลน
เหรอ เพราะว่างั้นเหรอ
ไม่รู้หนูพูด
พูดเอาเองแล้วแต่จะนึกได้
ไม่อ้าปากเนาะ
วันที่สี่กลางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะศูนย์อาหารอาหาร
เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเสือก็ดูนะเสือดูเรื่องอสมหน่อยนะ ก็ถามหมอจิมมี่มีอุปกรณ์อะไรมามีที่มาปูไหมอะไรไหมเราต้องจัดให้ไหมเขาน่าจะเอามา
อีเงิน มีกี่อันนะตรงนั้นอะ
หืม
ไปเอามากี่อัน
ห้า
ไม่เห็นสามเสือ
เหรอ
อ่ะไปเดี๋ยวจะไปเอาอีก
ไปเอามา
แล้วหายไปไหนสอง
ก็มันไม่ครบ
อ๋อตอนแรกมันไม่ครบ แล้วก็เลยใช้ชดเชย
วันนี้เอาเอาไอ้นี่เอาเอาให้มันทีกว่าเก่าไหม
หืม มันก็ไม่ balance
ฮะ
ก็ไม่ balance กัน
จำได้ปีนู้นเนาะ ป้าที่บ้านก็ไปกันที่นี่ว่าไปสนามบิน
อืม
ไปขอเรื่องติดคุกนี่
เมื่อก่อนนะ วานอนนิวาสไม่เคยขออนุญาตเลยใช่ไหม เราเป็นเจ้าแรกที่ไปขอ พอมาก็ต้องขอกันทำไม เกิดอะไรขึ้นมามันใครจะรับผิดชอบ เดี๋ยวนี้ขอยากกว่าเดิม ขอต้องทำเรื่องในระบบ ในชื่อของเราขอไป เว็บไซต์บำเพ็ญ
ป้าไทยบ้านต้องเอามาสองอันหรือสามอัน
สองห้าอัน อย่างน้อย
อืม
สวยไหมต้นไม้สวยไหม สวยไหม มีใบโพเงินโพทองด้วยเห็นไหม
หนึ่ง
ต้นไม้ที่สวยบ้านหนูมีไหมแบบนี้
สอง
กัน
มาแล้ว เก่งนะเสร็จแล้วย่า
อ๋อ ถ้าเราทำมันไว
เราทำกันไม่มี
ยายเอียง
ไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าสองคู่หูทำนะ เถียงกันทั้ง
เถียงกันตลอดไลฟ์
กันตลอดไลน์เลย
เถียงกันตั้งแต่ขึ้นไลฟ์จนลงไลฟ์อ่ะ
พี่เสือพี่เสือก็ไม่ใช
ไม่เงียบ่เงียบ
หนูอยู่นี่เด้อแม่จะช่วยยายปลูกกันนะ
ไม่มีการเงียบ
อืม ไม่มีการไม่มีการเงียบเลยใช่ไหม
อืมไม่มีการเงียบอ่ะสีแดงไหม สีแดงนั่นแหละ
ปลูกจากอันนะแม่ เอาไม่อยู่ยาย ทำไป
หมดแล้ว
จบแล้วบอก
มีผูกอยู่นะโคนไงเงินนี่แหละมันล่มก่อน
เออให้มันเริ่มก่อนเด้อ
เออหัวโพนนั่นแหละเราสีเงินสีอะไรมาใส่
ยังหมดแล้วอยู่เอ็ดหัวโพน่ะนะมา
อืม
ไปนั่งร้อยโพก็ได้เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
มาลงมา ไปนั่งตรงนู้นไปที่ร่ม
ไปนั่งในสวน
ไปนั่งนะสวนดอกไม้
อย่างเมื่อวานอีกเนาะ งานนี้จะสวยไปไม่สวยแล้วขวัญฟ้าหน้าดำ
เจ้ารู้จักไหมขวานฟ้าหน้าดำ
รู้จักเพราะว่าเป็นหนังสมัยนั้น ขวานฟ้าหน้าดำ
ดังเนาะเมื่อก่อนเนาะ
ดัง
ทุกบ้านนะต้องนั่งดู
สี่กุมาร หานกา
ทุกบ้านจะต้องมานั่งดูเรื่องนี้
อืม
ขวานฟ้าหน้าดำอ่ะ
ใช่ขวานฟ้าหน้าดำแล้วก็สี่กุมารแหละ
ดังจริง
หานกาแล้วก็ แก้วน้ำม้า
กูเร่ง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 ฮ่า
ดูจนว่า นักมวยเขาทรายเขาค้อนพากันโอ้ย คิดดูสิบ้านเขาไปจ้างเขาดูคนละบาทนะบ้านเขาจน
เอ้า
ทางบ้านเขา
หมดยัง
เอาอะไรนี่เงินสีทอง
จนหัก
ต้องเป็นสีเงินเหรอ นับสิ
สีทองมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่มีห้ามีห้าแล้ว ทำไมที่มันเหลือย่า
อืม
ทำไมที่มันเหลือ
มีห้าแล้วแต่มันเหลือบ่
นี่นะเอานี้มาใส่นี่นะ
อ๋อ ไม่มันเหลือได้ไง หรือว่าวัดยาวหรือเปล่า
อะไรวัดยาว
หมายถึงว่าเชือกเนี้ยเชือกเอ็นเนี้ยเนี่ย
จักแล้วเจ้าเป็นคนวัด
เหรอ
เอามัดเลยสีทองใส่เลย
ใส่ไปรถ ใส่ไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
สีเงินหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เออ ค่อยว่ามันต้อง ค่อยต้องวัดผิดหรือเปล่า
วัดยาวเกินไปป่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองขึงขึ้นก่อนเอาลองขึงขึ้นก่อนอยากจะได้รู้ไงว่า
ขอล่มหน่อยนะ ขอล่มหน่อยนะ
เมื่อกี้มันผิดตรงไหน มันผิดที่ความยาวของเชือกเอ็นไหม ก็ถูกนี่ ก็ถูกแล้วนี่ แล้วทำไมมันถึงเหลือช่องเยอะจัง
ช่วงนี้นะมันยาว ช่วงพญานาคนี่มันยาวดินที่นี่
เออ แสดงว่า
มัน
พญานาควันวันวันเสาร์อาจจะยาวกว่าหรือเปล่า
ยาวกว่าใช่ยาวกว่า
แล้วทำไมไม่มัด ทำไมไม่มัด
เอาลงมามัด
จะลงแล้วนะจะขึงแล้วนะจะตัดจะตอกแล้วนะ
ไม่ข้องใจเฉยๆไง
เอาเอา เอามัดเลย
อยากหาคำตอบ เราจะได้เคลียร์ว่าเป็นเพราะอะไร
วันวันเสาร์นี่คือยาว
ยาวยาวยาวเหรอ
ยาวยาวยาว
เอายังอีก
อ๋อรู้แล้วนี่
อะไร
เราตอกเราเราตอกเสา slope มาตามดิน
อ๋อ
เอออ่ะ
มาตามหน้าดินที่มัน slope
อ่า
อืม
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
อ่าถ้านั้นก็มัดเลย
ให้มันสลับสีให้ถูกต้องก่อน พี่ใหญ่ไปไหนแล้ว แจ้งข่าวดีแล้วก็ไปแล้วเหรอ
แจ้งข่าวดีแล้วก็ไปแล้ว
จุดพูดได้เดี๋ยวต้องไปซื้อโทรศัพท์สิบหมื่น
ไปสั่งแล้วพรุ่งนี้ก็มาส่ง
เอามาดูใช่ไหมเอามาถ่าย
อ่าเอาถ่าย ถ่ายสักพักนึงก็ลบทิ้ง
อ้าว
ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมมันคือแดงอะ คือถูก
ได้
ไม่แดงถูกโอ้โหไปดูที่พัทยาโน่นงานพลุน่ะ
พูด
ย่าย่าดอกไม้ดอกไม้ขี่ใบโพ
อืม
เอาลงมาก่อน
อ้าว
ว่าแล้วดูดิ
อ่าอันนี้ก็ดอกไม้ขี่ขี่ไม้ ฝั่งนี้ดอกไม้ขี่ไม้อ่ะ ได้ยัง
อะไรอย่าง
ยังได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป
ได้แล้วใช่ไหม
อ้าวอันนี้ร้อยอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ย อ้าว
ติด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดของเจ้าแหละ
เออ อย่าหมุนข้างบนหน่อย อืม ได้ ขยับเป๊กหน่อยหนึ่ง มันยังห่างอยู่ ย่าถือ โอ้โห ต้องใช้ค้อน
ระวังพ่อเดี๋ยว
ตอกไม่ถนัด ไม่มีท่อมั้งแถวเนี้ย
ระวังนะพ่อ ไม่ใช่ เขาโตมากเลย
อืมตัดเลย มันเป็นอะไร
วันเสาร์สีสดใสสวยงามกว่าวันอื่นเพราะว่า โมบายเป็นสิ่งที่
เสือ เสือของเสือมันไม่เอียงเลยป่ะโบบาย มันเอียงเลย
แต่ย่าไม่ยอมอยู่
อันโน้นก็โอ้ ก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ประมาณไหน
ประมาณนี้ละจ้ะยี่สิบสี่นาทีแล้วจ้ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้
มาดูปิดท้ายนะฮะความสวยงามนะฮะของการ นะร้อยเส้นใบโพเงินโพทองนะครับผมนี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะขอบคุณทุกการรับชมนะครับนะโอ้หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วขออภัยที่ตั้งจอทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดี